สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเกวรินทร์นะครับ
บูมสุภาพรค่ะ
ครับผมวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราสองคนจะมาเมาส์มอยเรื่องละครของเรานะฮะแต่ คนอื่นห้ามเมาส์เราแต่เราสองคนเมาส์คนอื่นได้และเราสองคนก็จะเมาส์กันเองได้
เมาคนอื่นได้ ได้
ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าอันไหนไม่ใช่ให้เถียง
โอเค
โอเคเริ่ม โอ
มีความสุขอ้ยากเล่นอีกอยากเล่นละครบูไปตลอดชีวิตไม่อยากพักเรื่องละครบูเลยเป็นคนรู้สึกว่าเพิ่งค้นพบตัวเองตั้งแต่การเป็นนักแสดงมาหลายปี
อะ คือ
คือการบูคือละครที่ผมถนัด
ถามก่อน <laughs> ถามพี่ด้วย ไม่ถึงกับขนาดแต่ว่าสนุกมากแต่ถามว่าติดใจไหมก็ติดใจก็อยากเล่นอีกเหมือนกันแต่ขอแบบปีเว้นปีแล้วกัน
มีแต่ภาระ
ล้วนๆ <laughs> แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับเขานะเพราะว่าบทปกติทุกคนก็เล่นหมดแล้วแต่ ในวงการยังไม่มีใครเคยเล่นเป็นเสือนะครับ เขาเป็นเสือมาแล้วนะครับ เขาคือบูมอังกอร์ สอนอะไรรุ่นน้องบ้างเลยทีนี้บูม
มีแต่เป็นภาระ มีแต่เป็นแบบตัวถ่วง
แต่พี่เชื่อว่าถ้าเกิดว่าบูมหลังจากที่ถ่ายเลือดเจ้าพระยาจบเนี่ยบูมจะเป็นราชินีนักบู๊ตัวจริง อ่ะเล่าสิว่ามันหนักหน่วงขนาดไหน
ยิ้มถึงน้ำตา
ยิ้มมาได้ค่ะ
ไม่หรอกก็คือจริงๆแล้วมันก็คือสิ่งที่เราต้องทำแหละแต่ละคนก็มีหน้าที่และบทบาทที่แตกต่างกันออกไปเราก็แค่ต้องทำมันให้ดีที่สุดบุมเชื่อว่าทุกคนทำได้ไม่มีใครทำอะไรไม่ได้นอกจากคิดจะไม่ทำมุ่งมั่นเราตั้งใจมากแล้วก็
อืมถูกต้อง อืม ใช่ใช่ เราต้องมุ่งมั่นและตั้งใจ จะได้ออกมาดี
มันก็ออกมาดีจริงๆ บูมว่ามันเป็นซีนที่อยู่ที่ออฟฟิศของ
ๆตำรวจ
ที่ตำรวจแล้วเราเข้าด้วยกันคือบูมมากับวสันต์แล้วบูมแค่เหลียวมองเขาเฉย
อ๋อ
ๆนี่คือซีนที่เราเข้าด้วยกันนะ
แสดงว่าภาพที่พี่จำได้สำหรับพี่คือที่โรงพยาบาลและพี่แอบมองเธอสักอย่างอ่ะนั่นแหละ
อะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าซีนที่เราเข้าด้วยกันครั้งแรกอะเราไม่ได้คุยกัน
อืมใช่ใช่ใช่
เป็นซีนแค่มอง
แล้วตอนมองเห็นพี่รู้สึกยังไง
เงาอะ <laughs> มันคือเงาอะมันคือเงาจริงๆอะใน feel ของการแสดงก็คือต้องมองเห็นพี่เป็นเงาจริงๆอะ
แล้วพี่ให้ตอบทีมองเห็นพี่รู้สึกไง
เงาอะ
โอ้ เจ็บ สมมติตรงนี้บูมไม่อยู่
ฉากลงมาค่ะ
คือ ตอนเจอเขาครั้งแรกเนี่ยคือผมเห็นเขาในทีวีนะครับผมว่าเขาแบบเป็นผู้หญิงที่เฮ้ยพูดเก่งมากเลยอะไรเงี้ยสวยอะไรเงี้ย บูมไม่อยู่ เอาไปเจอที่หลังเวทีคอนเสิร์ตที่เราต้องได้ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยเขาเป็นพิธีกรเป็นผู้หญิงที่ดูสง่าแบบสูงพูดเก่งอะไรเงี้ย มีแต่เรื่องดีๆเลยนะอันนี้พี่พูดตรงมีแต่เรื่องดีๆเลยนั่นแหละนี่คือครั้งแรกที่เจอแต่พอเจอได้ทำงานด้วยกันแล้วก็ตามบูมพูด <laughs>
ครั้งแรกที่บูมเจอพี่เกดคือเจอพี่เกดจริงๆอ่ะ มาเจอในรายการผู้หญิงตอนนั้นพี่มาโปรโมทหรือสักอย่างไม่รู้ไม่แน่ใจแล้วบูมก็เป็นพิธีกร
อืม เออเออ อ่า
ก็เจอกันตอนนั้นครั้งหนึ่งแล้วก็แพทก็แซวเล่นๆขำๆอะไรเงี้ยมั้งมาเจอกันอีกทีก็อ่ะได้มาร่วมงานด้วยกัน
อืมอืมอืม
ก็น่ารักค่ะก็ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์มีรอยยิ้มที่น่ารักประทับใจ
เออ ขอบคุณครับ ชอบความเก่งของตัวละครตัวนี้ที่เหมือนแบบว่าเขามี talent ของเป็นนักจิตวิทยาเนาะตัวละครตัวนี้มีเสน่ห์ตรงเรื่องแบบนี้โน้มน้าวจิตใจคนแล้วก็สามารถเข้าใจคนอื่นได้อะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าถามว่าชอบอะไรในตัวบูมบูมเป็นคนร่าเริงหัวเราะดัง เห็นปะ <laughs> เป็นเสน่ห์ครับ
เมื่อกี้ลดเสียงลงแล้วนะ
ใช่เห็นพี่ก้อง อ่า
ก็ถ้าถามว่าบูมชอบอะไรในตัวธนัทคือจริงๆแล้วอะ ความรักเดียวของเขาความเสียสละความมุ่งมั่นคือเป็นผู้ชายตัวอย่างหลายๆอย่างเขาจะแค่อ่อนโยนและอ่อนแอให้กับคนที่รักเขาเห็นเท่านั้นแต่ภายนอกที่คนที่ได้สัมผัสหรือว่า
อืม
เจอธนัทจริงๆอะจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่จริงจังกับงานซื่อสัตย์มั่นคงแล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆเลย
อืมอืม
คือจะรู้สึกว่าแบบโหเนี่ยแหละคือแบบ ลูกผู้ชายตัวจริง
ใช่เป็นจุดที่เชื่อมโยงว่าพี่เกตตัวจริงเป็นยังไงธนัทก็เป็นแบบนั้นครับ อะไรที่คอ
เมื่อกี้อิ่มข้าว ไอหมานี่สุด
สุดนะ
<laughs>
เป็นคนที่ alert ตลอดเวลา
พูดไม่หยุด
พูดไม่หยุด
พูดไม่หยุดเฉพาะตอนเข้าฉาก <laughs> หลับ
ตอนเข้าฉากตอนเอาแล้วฉากก็หลับมั่งอะไรมั่งเช้าหลับกลางคืนตื่น
<laughs> จริง
4 ทุ่มเริ่มง่วงเที่ยงคืนตาสว่าง
นิยามของเขาเลยเขาเป็นคนที่จริงจังทุกอย่าง
โดยเฉพาะเรื่องเที่ยว
ยก
ออฟ I love you
เว้นกับงาน ไม่แต่เขาเป็นคนที่รับ
ไม่ทันละ ด่า ด่าเพื่อนขนาดนี้
ผิดชอบในฉากดี
เขาเป็นคนที่มีการเล่นละครที่มีความเป็นธรรมชาติสูงคนนี้
ใช่แล้วในฉากเขาขโมยซีนทุกคนอ่ะพี่ว่า
เขาผิวเก่งเขาผิวเรียกว่าเขาเป็นคนผิวมาก
ใช่
โอเคคนต่อไปโมอิกา
โมนิกานี่
โมอิกานี่สวยสังหารเหมือนกันโดยเฉพาะฉากที่เขาใส่ชุดแดงที่ตัดมาตอน teaser แล้วเอาจริงๆอ่ะมิวอ่ะได้แต่งตัวสวยหรือจริงจังเต็มๆอ่ะ sequence นั้น sequence เดียว
<laughs> จริง
นอกนั้นอ่ะคนสวยๆอย่างน้องมิวอ่ะต้องมาใส่ชุดตำรวจกับพวกเรา
ใช่ใช่
โหฉากนั้นเป็นชุดราตรีสีแดงจำได้เดินมาแล้วแบบกระโปรงแหวกชักปืนออกมาโอ้โห
ต้องไปขายงานอาร์ตอะ ต้องไปขายงานอาร์ตอะคือต้องไปแบบจิตวิญญาณอะแบบ
ในส่วนของการ ระบายอารมณ์ลงภาพถ่ายภาพวาดนะ
ใช่แบบ
แล้วก็แบบละเลงสีอ่ะฟับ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 คุณคิดได้ดีมากคุณสุนัยแคร์นี่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบมากองแล้วแบบตากล้องดีดานะ
ต้องอย่างเงี้ย ใช่ใช่ขาวสวยขาเล็กตัวผอม
สุดๆเลยอ่ะ ก็เรียกว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ามากองแล้วแบบพกความสดชื่นมา
โหยโซอี้นี่ก็เป็นสีสันเลยแหละแบบ
อืม นี่ก็สีสันเหมือนกัน
นี่คือสีลุ้งเลยโซอี้
สดใส BNK มาเลย
เนาะได้แรกๆทีมงานทุกคนเกรงอุ้ยทำงานกับ BNK ยังไง
ถ่ายรูปได้ไหมอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายอยู่ไปอยู่มาก็คือเป็นแบบว่าสีลุ้งของกองเลยหนุ่มๆก็จะ happy แล้วก็อีกคนนึงป่านะคะนายโยงก็
เออ ใช่ใช่ มาโย่งของเรา
คือบูมประทับใจมากบูมได้ร่วมงานกับนายโยงหลายงานแล้วก็พอได้มาร่วมแสดงละครด้วยกันนายโยงคือที่สุด
อืม คิ้วสมบทบาทมากๆอืม
เล่นเป็นพ่อก็ถึง ดราม่านี่คือแบบเห็นแล้วรู้สึกว่าเขาทำให้เราเชื่อมากเขาคือคนที่อบอุ่นมาก
ความถูกต้องมันต้องมาก่อน
ถูกใจ
ความถูกต้องต้องมาก่อนถูกใจความที่มันควรจะเป็นหรืออะไรพวกนี้มันต้องมาก่อนต้องไม่เห็นแก่ตัวไม่ว่าจะยืนอยู่ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่นะ อันนี้ต้องมาก่อน
สำหรับบูม สู้หรือถอย
ถูกใจต้องมาก่อน
ก็ทุกอยู่แล้วล่ะป่ะ
<laughs>
รักสามเศร้าอ่ะจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเกิดขึ้นถ้า คนสองคนจับมือกันให้แน่นมีความซื่อสัตย์มีวินัยต่อความรักนึกออกปะไม่นอกลู่นอกทางหรืออะไรเงี้ยเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็
อืม
คิดว่าเอาไอ้ข้อบกพร่องหรือว่าข้อไม่ดีของกันและกันมาปรึกษาและปรับปรุงกันโดยที่ไม่ไปหาคนอื่นอ่ะ
แต่ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้อ่ะแต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบไม่ใช่คนที่มีแฟนแล้วแต่ถ้าเกิดคนนี้ชอบคนนี้แต่อันนี้มันชอบคนนี้แต่อันนี้มันมาชอบคนนี้แบบนี้เรียกรักสามเศร้าปะ
มันก็จะไม่เกิดขึ้น ก็เรียกรักสามเศร้าแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสุดท้ายแล้วว่าใครรักใครเราจะสู้ก็ต่อเมื่อรักคนที่เขารักเราดีกว่า
วน เอ้ยพูดดีรักคือการให้
ให้คนอื่นไปเลยหมดเลย
ให้ทุกๆคน
ทำไมเราให้หลายคนอ่ะ
รักคือการให้ไง
ไปให้ไปหมดเลยเนาะ
ให้เอาใครอ่ะพี่มีให้พี่ก็ให้อ่ะตู้เย็นเอาไป
ให้ค่าเทอมได้ไหมให้ค่าเทอม
ทีวีค่าเทอมเอาไปเฮ้ยบูมพูดอะไรเนี่ยโอ้ชอบไหลอะไรเงี้ย
โรงเรียนประจำ
หูยอันนี้พูดดี
เหมือนโรงเรียนประจำของพวกเราเลย
เออขอเอานิยามอันนี้ได้ป่ะชอบ
มันคือโรงเรียนประจำเลยอ่ะ
คือโรงเรียนประจำของพวกเราครับทุกกิจกรรมที่อยู่ต่างจังหวัดมันสนุกสุดมันนะ
มันคือเป็นสิ่งที่เราอาจจะพูดไม่ได้หมด
พูดได้อะเมา
คือ
นั่นแหละคือแบบ
มันคือที่สุดอะ
เดี๋ยวเอาจริงๆอ่ะเราเคยมานั่งคิดไว้องค์ประกอบมันเป็นเพราะว่า นักแสดงทุกคนอ่ะมันอยู่ในวัยใกล้เคียง
วัยเดียวกันหมดเลย
แล้วก็แบบผู้ชายไงละครเรื่องนี้แบบมียิงกันเยอะไง อัตราส่วนผู้ชายอัตราส่วนของตากล้องที่สนิทสนมกับพวกเราผู้กำกับอะไรเงี้ย มันอยู่ในโซนนี้แล้วก็มีผู้หญิงที่
บูมแคมิว
บุงแคมิวเป็นผู้หญิงที่แบบ
หมด ชิล
ชิลอ่ะ แล้วก็แบบ มีความแมนๆด้วยลุยๆอ่ะก็เลย
มันสนุกอะเราทำทุกอย่างด้วยกันเนาะ
ก็เป็นโรงเรียนชายล้วนฮะ
<laughs> ไม่มันสนุกมากมันสนุกมากมันคือความทรงจำที่ดีที่สุดที่เรียกได้ว่าได้เกิดขึ้นในชีวิตบูมอะ
เออ สำหรับใครที่รอละครบู๊แบบเต็มเหนียวแบบนี้มานานๆแล้วอะเรื่องนี้คุณอย่าพลาด
รับรองว่าเรื่องนี้เนี่ยสร้างความประทับใจให้กับคนดูได้แน่นอนนะคะกับดาวคนละดวงค่ะ
อย่าลืมติดตามดาวคนละดวงนะครับช่อง3กด33ครับ
แล้วก็สามารถดูออนไลน์ได้นะกับแอปพลิเคชันนะคะ3 plus นั่นเองค่ะ